ทุกท่านทราบไหมคะว่ารูปนี้คือรูปอะไร เฉลยเลยแล้วกันเดายากเกินนะคะ รูปนี้คือรูปที่ยืนยันว่ามีปฏิบัติการ ไอ โอ ที่พยายามจะล้มบำนาญสูตรแคร์ อันนี้คือกราฟที่แสดงให้เห็นว่าประชาชนเข้ามาทำประชาพิจารณ์ในช่วงเวลาต่างๆเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้เป็นกราฟของวันที่ สิบเอ็ด และวันที่ สิบสอง นะคะ ถ้าทุกคนจะเห็นเนาะตั้งแต่เนี่ยตีหนึ่งตีสองเวลาปกตินะคะ มาจนถึงประมาณช่วงสองทุ่ม นี่ความเห็นสีเขียวคือเห็นด้วยสีแดงคือไม่เห็นด้วยนะคะ มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะคะ พอๆกันมาตลอด จนมาถึงประมาณ หนึ่งถึงสอง ทุ่ม พุ่งขึ้นมานะคะ เป็น แปดร้อยถึงหนึ่งพัน ตลอดมาจนประมาณตีห้าของวันที่ สิบสอง แล้วก็กลับมาเป็นแบบเดิม ไอ้มีอีกรูปหนึ่ง อันนี้แสดงวันที่ อันนี้คือวันที่หนึ่งตุลา สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไล่มาทุกคนจะเห็นว่าตั้งแต่วันที่เริ่มทำประชาพิจารณ์ มันก็จะมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น นี่ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยมันก็จะสลับกันไปในอัตราประมาณเท่านี้ ชั่วโมงนึงเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นประมาณ สิบถึงยี่สิบ คน แล้วก็ความเห็นก็จะอยู่แค่ประมาณตรงนี้ แต่พอมาถึงคืนวันที่ สิบเอ็ด กับวันที่ สิบสอง นี่พุ่งปี๊ดขึ้นมา ถ้าดูไล่กันมานะคะ จะเห็นว่าอัตราปกติเนี่ยเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วย สีเขียวกับสีแดงมันจะพอๆกัน แต่พอมาวันที่ สิบเอ็ด กับวันที่ สิบสอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ในช่วงตอนกลางคืนเนี่ย มันพุ่งเลยนะคะ ความเห็นในประชาพิจารณ์ที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยพุ่งขึ้นมาเท่านี้ คิดดูเลยว่าเอาหลายๆวันก่อนหน้านี้มารวมกันอ่ะ อาจจะยังไม่เท่าสีแดงวันนี้วันเดียวเลยนะคะสองรูปนี้นะคะ คือเครื่องยืนยันว่ามีปฏิบัติการ ไอ โอ ที่พยายามจะล้มสูตรแคร์อยู่จริงๆ และไม่ได้มาจากความต้องการของผู้ประกันตนจริงๆ ถ้าใครจำได้ตอนเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก่อนที่สูตรแคร์เนี่ยจะเข้าไปพิจารณาในบอร์ด เราถึงกับต้องเรียกให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม กับ สามสิบเก้า เนี่ยไปชุมนุมที่สำนักงานประกันสังคม ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าก่อนที่สูตรนี้เนี่ยจะผ่านบอร์ดมานะคะ มันมีความพยายามที่จะล้มบำนาญสูตรแคร์ตั้งแต่อยู่ในบอร์ดแล้ว ซึ่งเป็นความพยายามของฝั่งข้าราชการแล้วก็ฝั่งนายจ้างที่จะจับมือกันแล้วก็จะคว่ำสูตรนี้ แต่ในวันที่พิจารณาเรื่องนี้เนี่ยมีผู้ชุมนุมไปชุมนุมอยู่ที่ประกันสังคมเป็นจำนวนมาก สุดท้ายมันก็เลยผ่านออกมาได้ค่ะ แต่จริงๆเนี่ยผ่านวันนั้นแล้วมันควรจะทำประชาพิจารณ์อย่างเร็วที่สุด มันก็ถ่วงรั้งกันมานะคะ จนถึงเดือนตุลาคม จนถึงตอนนี้ และพอได้ทำประชาพิจารณ์จริงๆ มันก็มีกระบวนการนี้เกิดขึ้น ความพยายามที่จะล้มบำนาญสูตรแคร์เนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าสูตรนี้ไม่ดี หรือมันไม่เป็นธรรม หรือว่ามีใครได้น้อยลง สูตรนี้ต้องบอกว่ามันเป็นธรรมที่สุดในโลกแล้ว เพราะว่าประเทศโลกที่หนึ่งที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยเขาก็ใช้การคำนวณแบบนี้กัน แต่ไอความพยายามที่จะล้มสูตรนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นการผลักดันจากทีมประกันสังคมก้าวหน้า มันแค่นี้เลยเป็นเหตุผลทางการเมืองที่ไม่อยากจะให้ทีมประกันสังคมก้าวหน้า มีผลงาน คุณเลยเอาผู้ประกันตนนะคะเป็นล้านล้านคนมาเป็นตัวประกัน ซึ่งดิฉันไม่รู้ว่าจะเรียกสิ่งนี้นะคะจะประณามการกระทำแบบนี้ว่าอย่างไรดีสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้นะคะถ้าท่านส่งประกันสังคมอยู่หรือมีคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายที่ได้รับบำนาญหรือว่ามีเพื่อนที่ส่งประกันสังคมอย่าลืมบอกให้เขาเข้าไปทำประชาพิจารณ์พิมพ์เข้าไปใน Google ค่ะประชาพิจารณ์บำนาญสูตรแคร์หรือจะเข้าไปในเพจของไอซ์เพจของพรรคประชาชนหรือเพจของทีมประกันสังคมก้าวหน้าก็ได้ถ้าคุณคลิกเข้าไปคุณจะเจออันนี้นะคะ ต้องบอกว่าอย่าไปคลิกตรงนี้นะแสดงความเห็นอันนี้ไม่ได้นะคะต้องคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ถึงจะได้ประชาพิจารณ์หลายๆคนบอกว่าเว็บมันล่มคือมันไม่ได้ล่มนะคะแต่ว่ามันทำงงอย่าไปกดแสดงความเห็นนะให้กดเข้าสู่เว็บไซต์แล้วก็ไปทำประชาพิจารณ์กันนะคะ